สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบา กับช็อตเด็ดพระเครื่อง วันนี้นะครับนะหนึ่งชุดนะครับในช่วงเช้าๆนะพี่นะนะครับลองดูนะพี่นะมีอะไรพี่ๆได้รับชมบ้างนะครับเราใจแน่นอนพี่นะราคาเริ่มต้นก็300 บาทนะครับ300พร้อมส่งนะครับวันนี้มีอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวเริ่มไปเลยกันพี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพี่ๆที่เข้ามารับชมนะพี่ครับและจิบกาแฟในยามเช้าของเรา รายการแรก รายการแรกนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะ นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธครับพี่หลังยันหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมแต่ถ้าพี่ๆไม่เชื่อนะครับลองพิมพ์เข้าไปดูได้นะครับใน Google มีแน่นอนนะครับมีแน่นอนครับพี่ เหรียญนี้เอา700บาทนะครับพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ700ครับพี่นะครับเอาสมเด็จบ้างเลยดีกว่านะครับนะองค์นี้ครับพี่นะครับเทสความแกร่งให้นะครับนะเทสความแกร่งให้ก่อนเลยเห็นไหมนะครับนะนี่เดี๋ยวพี่เสียงใสเสียงแน่นเสียงแกร่ง นะครับสำหรับองค์นี้ เขาเรียกว่านะครับนะองค์นี้จะเป็นพิมพ์อกครุฑนะครับอกครุฑดูเนื้อด้านหลังเนี่ย ครับพี่ลองดูเนื้อด้านหลังอันนี้ต้องใช้คำว่าเขาธรรมชาติในพี่นะและเนื้อเดิมจริง ไม่มีรอยหักรอยซ่อมนะครับไม่มีร่องรอยการหักการซ่อมใดๆทั้งสิ้นพี่เอา600บาทนะครับอันนี้เป็นพระแผงตัดครับพี่แนวซึ่งเป็นแผงตัดอยุธยา นะครับพระแผงตัดอยุธยาครับพี่นะครับรอยเดือดนะครับร่องรอยการเดือด รอยแทงตะไบด้านข้างนะครับนะคราบทองนี่ไม่ต้องพูดถึงพี่แห้งมากแห้งแบะแห้งมาก เห็นคราบทองไหมพี่นะครับแห้งเป็นเปลือกไม้เลยเอา700บาทนะครับอันนี้จะเป็น หลวงพ่อดำ <coughs> นะครับหลวงพ่อดำวัดกุฎดีพี่เนี่ยเป็นเนื้อตะกั่ว เห็นไหมพี่เนี่ยหลวงพ่อดำวัดกุฎดี300บาทนะครับหลวงพ่อดำครับพี่วัดกุฎดีนะพี่นะ300เหรียญหลวงพ่อผางเนี่ยครับอันนี้เหรียญเดิมนะเหรียญเดิมเหรียญธรรมชาติเลยพี่นะครับหลวงพ่อผางวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับพี่หน้าตาติดคมสวยชัดลึกนะครับหน้าตาติดนะ ด้านหลังครับพี่นะด้านหลังก็จะมีคราบเหือประปนกันไปนะครับคราบเหือประปนกันไปพี่รอยเจาะเดิมเจาะปิ้นเจาะธรรมชาติ เอา500บาทนะครับหลวงพ่อผาง เนี่ยพ่อผาง500แล้วก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้จะเป็นเหมือนหลวงพ่ออ้น แนวอ้นบางจากพี่ เนี่ยครับหรือจะเป็นพิมพ์เล็บมือของหลวงพ่ออ้นนะครับวันนี้ต้องช่วยกันหาที่เนี่ยครับต้องช่วยกันหาที่ครับพี่เอา400นะ400บาทนะครับ400บาทแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี่นกเนี่ยครับเป็นพิมพ์ขี่นกครับ เนี่ยครับเป็นพิมพ์ขี่นกแล้วเนื้อนี่ไม่ใช่เนื้อธรรมดาพี่เนื้อเขาสวยจริงเนี่ยครับเนื้อเขาสวยจริงและเนื้อเขาสวยแบบธรรมชาติพี่นะครับท่ออุดด้านหลังแบบรอยนูนๆเลยพี่นะครับนูนๆเลยองค์นี้เอา เอาไป900 บาทนะครับขี่นกหลวงพ่อปานพี่900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นพระกิ่ง นะครับพระกิ่งองค์นี้ครับพี่เขาต่อโค้ดเหมือนวัดระฆังนะครับเนี่ยดูเนื้อดิ เขาต่อโค้ดเหมือนวัดระฆังเลยพี่นะครับ number 394นะครับ number นี่นะ394ดูคราบดินคราบเบ้าด้านหลังนี่ครับนี่คือร่องรอยธรรมชาติจริงพี่ เอา องค์นี้เอาเท่าไหร่เดียว เอาไป700นะครับนะมีต่อโค้ดระฆังด้วยพี่ขอ700 บาทนะครับ นี่เลยพี่สำหรับวงนี้จะเป็น เขาเรียกชินราชอินโดจีนครับพี่พิมพ์ต้อ ชินนาราชอินโดจีนนะครับพิมพ์ต้อ ไม่ธรรมดานะพี่นะสวยด้วยดิเนี่ยไม่ธรรมดาพี่นะสวยด้วยดิ เนี่ยดูเนื้อดิ เอา400 บาทแนวชินราชอินโดจีนพี่พิมพ์ต้อ400พิมพ์ต้อ400ครับพี่แนวนี้จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อโบย สมเด็จหลวงพ่อโบยครับพี่ สวยเก่าแห้งและแก่ง เนี่ย นะครับด้านหลัง นี่พี่ดูนะด้านหลังสัญลักษณ์เขาเลย นะครับด้านหลังสัญลักษณ์เขาเลยพี่400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับสามเกอ เนี่ยสามเกอนี่เนื้อสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นยันในพี่นะยันความแห้งความเก่าเนี่ยครับยันความแห้งความเก่านี่พี่ดูเนี่ย องค์นี้เอาไป700 บาทนะครับสามเกอ700หลวงพ่อแดงครับพี่ แนวหลวงพ่อแดงนี่เนื้อเดิมนะเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติพี่ แต่ก็ยังว่าแหละพี่ๆใดที่ศึกษาหรือสะสมอยู่เนี่ยครับมาถูกทางแล้วพี่ เนี่ยพี่ๆใดศึกษาหรือสะสมอยู่เนี่ยครับ เอาไป เอา600แนวพ่อแดง600 บาทนะครับ พ่อแดงแล้วก็องค์นี้พี่แนวองค์นี้จะเป็นพระหูยานนะครับพระหูยานครับพี่ลพบุรีนะครับหน้าตานี้ไม่ต้องพูดถึงนะพี่นะหน้าตาดุดัน นะครับหน้าตาดุดันมาก ด้านหลังครับพี่นะครับคราบประหลอดคราบความเก่านี่คือความแห้งและพระได้เดิม นะครับและพระได้เดิมได้ธรรมชาติครับพี่อยู่ในเลี่ยมเดิมๆเดียว900บาทนะครับหูยานลพบุรีพี่900โอ้โหพี่เอ้ยนะครับไม่ได้เจอนะราคานี้ นะครับไม่ได้เจอนี่เป็นหลวงพ่อพักวัดบึงทองหลาง หลวงพ่อพักวัดบึงทองหลางครับพี่มีรอยจานหลังเดิมๆเลย นะครับมีร่องรอยการจานหลังเดิมๆเลยพี่เนี่ยครับหลวงพ่อพัก พ่อพักก็700นะพ่อพักก็700พ่อพัก700แล้วก็เป็นพระ ต้องใช้คำว่าอันนี้จะเป็นพระบูชาแนวขนาดห้อยคอ แนวพระบูชาขนาดห้อยคอครับพี่ กระแสเนื้อด้านบนเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าด้านบนเนี่ยเป็นหมุดอะไรทองเหลืองหรือเปล่า เนี่ยครับทองเหลืองหรือเปล่าพี่นับเป็นหมุดขึ้นมา เนื้อสวย องค์นี้นะครับนะองค์นี้เอาไป700นะครับพระบูชาขนาดห้อยคอพี่นะ700 บาทนะครับฤาษี นี่ก็เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยและเนื้อจัดจ้าน นะครับผมต้องขออนุญาตใช้คำว่าเนื้อเขาไม่ธรรมดาจริงพี่นะครับปู่ฤาษี นะครับเป็นปู่ฤาษีหลังยัน เอาไป900 บาทนะครับปู่ฤาษีหลังยันครับพี่ขอ900 บาทนะครับองค์นี้นะปู่ฤาษี900ฤาษี900แล้วก็เหรียญครับพี่นะครับเหรียญหลวงพ่อจงแนวเหรียญกลม แนวเหรียญกลมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก เหรียญกลมเอา700 บาทนะครับ700 บาทนะครับเหรียญกลมนะครับเป็นราคาที่ต้องใช้ว่าราคาเราแบ่งปันจริงๆพี่นะครับวัดเกต สวยกว่านี้ไม่มีนะทั้งสวยทั้งแกร่งทั้งแห้งทั้งเก่าครับพี่นะวัดเกตอันนี้คือร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้เขาอยู่แล้วพี่นะเป็นร่องรอยธรรมชาติ ในยามเช้าๆฝากกดถูกใจฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะพี่นะนะครับ องค์นี้เอาไป900 บาท900 บาท นะครับ อันนี้สวยพี่900นะครับอันนี้สวย900แล้วก็องค์นี้ครับพี่ อันนี้จะเป็นเทวรูป เนี่ยเป็นพระปางยืนครับพี่เนี่ยเป็นของพระร่วง เห็นไหมนี่เป็นพระร่วงครับพี่เนื้อตะกั่วสีแดงซึ่งมีความสง่านะครับนะด้านหลังก็จะเป็นหลังกระดาน เอา500นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ เนื้อสวยนะครับนะนี่เป็นขี่ทรงเกวียนที่พี่มีร่องรอยการลงยาเดิมด้วยพี่นะครับหลวงพ่อเงินไอหลวงพ่อเดิม นะครับหลังเข็มกัดครับพี่ นะครับด้านหลังเป็นหลังเข็มกัดนะครับผมไม่มั่นใจพี่นะออกวัดไหนปีไหนนะครับแต่อยู่ใน เขาเรียกอะไรอยู่ใน โหนี่คือเดิมแน่นอนพี่นะหลวงพ่อเดิมองค์นี้นะ นะครับนะอาจจะมีลงหนังสือหรือเปล่านะครับอันนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมกันอีกทีนะครับสำหรับหลวงพ่อเดิมพี่รอร่องรอยการลงยาไหมลงยาเก่านะครับได้เป็นเนื้อเงิน สำหรับองค์นี้เอาไป 1,200ในพี่นั้น1,200 บาทนะครับหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิม 1,200 บาทนะครับแล้วก็นี่เลยนะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อผาง หลวงพ่อผางเอา400นะครับเป็นรูประฆัง แนวว่าอุดมคงคาคีรีเขต เอาไป400 บาทนะครับองค์นี้นะ400แล้วก็เหรียญรูปทรงหยดน้ำนะครับไม่ทราบที่พี่ได้เก่า นะครับได้เก่าแต่ไม่ทราบที่ เนี่ยพี่ดูร่องรอยการตกแต่งและแทงด้านหลัง เนี่ยสวยจริงพี่องค์เนี้ยนะ เนี่ยครับต้องไปหาข้อมูลที่หลังนะพี่นะนะครับองค์นี้นะเอาไป600บาทนะครับพระปิตาครับพี่นี่เป็นจอบเล็ก เป็นจอบพระปิตานะครับนี่เลี่ยมเดิมมานะ เนี่ยเห็นไหมนี่ร่องรอยการเลี่ยมนะพี่นะเนี่ยเลี่ยมเดิมมานะ เอาไป900นะครับ900 บาทนะครับ เนี่ยหล่อพระปิตาแล้วก็องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็น หลวงปู่ทวดนะครับโหพี่เอ้ยนะเอาไปเช่นะครับเนื้อเดิมจริง นะครับเนื้อเดิมจริงพี่ ด้านหลังครับพี่ด้านหลังมีร่องรอยการตกแต่งและแทงตะไบนะพี่นะเอาไป900 บาท900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็จอบนะครับอันนี้เป็นจอบหลวงพ่อเงินครับพี่นะไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนเนี่ยไม่มั่นใจว่าเป็นปีไหนแต่แค่ว่าเราได้เดิมได้ธรรมชาติอยู่แล้วพี่ เอา700เนี่ยพี่นะจอบเลี่ยมเงินโบราณมา700 700แล้วก็ตะกรุดครับพี่ อันนี้แห้งจริง ทั้งแห้งทั้งเก่าทั้งได้เดิมเลยพี่ นับดอกนี้นะพี่นะนับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก เห็นไหมพี่เห็นราคารักไหมเนี่ยครับดอกนี้หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะ เอา ไป 2,500 นะครับหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกครับพี่ 2,500 บาทนะครับแล้วก็ตะกรุดอีกหนึ่งดอกครับพี่ซึ่งเราไม่ทราบที่นะพี่นะแต่ไม่เก๊แน่นอน นะครับซึ่งเรา ไม่ทราบที่ นี่ครับมันจะเก๊ไงพี่รอยจานนี่นูนๆเลยเนี่ย เอา400นะครับหลอดนี้นะเอา400 บาทนะครับแบ่งปันให้พี่ๆสมาชิกของเรา400 บาทนะครับ พระคง นี่ก็เนื้อสวยพี่นะครับนะอาจจะโดนใช้โดนช้ำมาบ้างนี่นะเนื้อสวย เห็นไหมนะครับเนื้อสวย องค์นี้นะพี่นะคาบไข่เดิมๆไข่ธรรมชาติ เห็นไหมคาบไข่เดิมไข่ธรรมชาติครับพี่เอา เท่าไหร่จ้ะ โอ้โหดูดิ เอาไป900นะพี่นะ900 บาทนะพี่นะพระคง นะพระคงเอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้พี่นะเป็นขุนแผนยอดขุนพล นะครับยอดขุนพล อันนี้น่าจะเป็นบ้านกลางแนวส่วนตัวดูเป็นบ้านกลางนะ เอาไป500นะครับบ้านกลาง เอาไป500 บาทนะครับ500 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพระผงสุพรรณ อุ้ยมีร่องรอยการลงรักปิดทองไว้นะพี่นะมีร่องรอยการลงรักปิดทองซึ่งเนื้อพระแบบนี้เป็นเนื้อที่ธรรมชาติและไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับซึ่งเป็นเนื้อธรรมชาติและไม่ธรรมดาแน่นอนพี่นะองค์นี้เอาไป สำหรับองค์สวยๆแบบนี้นะพระผงสุพรรณ เอาไป โอ้โหเท่าไหร่เนี่ยเอาไป 2,500 นะครับ 2,500 บาทนะครับพระผงสุพรรณ 2,500 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ อันนี้จะเป็นพระกิ่งครับพี่เนี่ยพระกิ่งออกวัดบวรไหม นะไม่มั่นใจว่าเป็นวัดบวรหรือวัดสุทัศน์ นี่ดูเนื้อดิ เอางี้แล้วกันพี่สำหรับองค์นี้นะ อันนี้เลี่ยมเงินนะเอาไป 1,500 บาท 1,500 บาทครับพี่เนี่ยแบ่งให้เนี่ยแบ่งปันกันไปแล้วก็องค์นี้พี่นะพระร่วง อันนี้ใช้คำว่าเราสร้างความชัดเจนให้เนี่ย ดูเนื้อดิ เดี๋ยวพี่ดูเนื้อดูหน้าดูตา โอ้เป็นไงสวยเลยพี่นะครับดูการทรงเครื่องเลย นะครับพี่ดูการทรงเครื่องอันนี้พระสวยนะ นะครับพระอยู่ในโหมดสวยครับพี่ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทแล้วก็หลวงพ่อเดิมพี่แนวเนื้อปากกา หลวงพ่อเดิมเนื้อปากกา เนี่ยดูเนื้อเดี๋ยว เนี่ยดูด้านล่างได้ เห็นไหมมันจะเป็นสาคาบจ้ำคาบแดงนะครับอันนี้ อัปปาก้านะครับนะอัปปาก้า แนวอัปปาก้าเท่าไหร่ดี 2,500 นะครับนะ 2,500 บาทนะครับ องค์นี้ครับพี่นะครับน่าจะเป็นรายการสุดท้ายและท้ายสุดของเรานะครับในวันนี้ นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะพิมพ์ปั๊มซ้ำอันนี้พระดูง่ายนะครับพระดูง่ายพระชัดเจนเอา 3,900 บาทนะครับพระ นะครับพระแบบนี้เป็นพระที่ดูง่ายนะครับไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนนะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เนี่ย นะครับองค์นี้นะพี่นะนับสวยจริง แล้วอยู่ในตะอยู่ในกรอบเงินนะครับอยู่ในกรอบเงินปั๊มซ้ำนะพี่นะส่วนมากเราจะไม่เห็นเส้นรัศมีด้านข้าง เห็นไหมเส้นยืดๆด้านที่พื้นน่ะ แล้วบางองค์นี้แทบไม่เห็นเลยนะครับบางองค์นี้แทบไม่เห็นเลยองค์นี้เห็นชัดเจนเนี่ยพี่นะเห็นยันด้านข้างเห็นยันชัดเจน เอา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับเดี๋ยวพี่แถมพี่เนี่ยครับเดี๋ยวมีแถมอีกสักรายการนะครับได้อีกสักรายการองค์นี้ครับพี่ องค์นี้จะเป็นของหลวงพ่อเกษมนะพี่นะมีบัตรประกวดด้วยนะครับสำหรับองค์นี้นะ เอา900แนวหลวงพ่อเกษม นี่ครับพี่แนวหลวงพ่อเกษม องค์นี้เอาเท่าไหร่ดี นะครับองค์นี้เอาเท่าไหร่ดีเอาไป900
เล่นขี้แตก
900 บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อเกษมนะพี่นะ900 บาท นะครับแล้วก็นะครับแถมอีกดีกว่านะครับแถมอีกหนึ่งองค์นะครับอันนี้จะเป็นพระท่ากระดาน นี่ครับพี่ดูเนื้อพระท่ากระดานนะ นี่เห็นไหม แล้วพี่ดูเนื้อดูคราบไขดูคราบธรรมชาตินะพี่นะสำหรับพระท่ากระดานนี่พี่เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงเอา700บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่สนใจรายการไหนนะพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ